พอยัง
อ่าน
Take
เทค ทีเหรอ
สระเอทอทหารกอไก่
สระเอทอทหาร กอไก่
อะ
ครับ
อะ
ยืมมอไซค์ครับ
อะอะไรอ่ะ
Plane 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 ที่แปลว่าเครื่องบินอ่ะ
เออ
ไอ้กุญแจอยู่ไหนหน้าห้องมั้งถามมาเดียว
แพนหนูเขียนไม่
ครับ
ฮะ
เป็น
นี่มันมัน
จากเดิมมีอยู่มั้งถามมาเดียวรถ
เพราะแพนหนูเขียนไม่เป็น
เติมให้พร้อมเลย
ถามมึงรถอะไรลูก
แพนเขียนไม่เป็น
สระเอ
สระ
สระแอ
สระเอ
ทอทหาร
ทอทหาร
ไม้แต่คู
แม่จะคูหรือไงอ่ะเลขเจ็ด
เลขแปดสิ กอไก่
กอไก่
ซอโซ่
ซอโซ่
สระอี
ซอโซ่ก่อน ซอโซ่ สระอี สระเอ
ไม่เอกไม่เอกค่ะ
ไม่เอก
อ่า
แล้วไง
Take a car
อะ
Take
เทค
a
เขียนเทคก่อน
เอาก็เร็วๆสิ
อะ
อ่า car
คา
เขียนเป็นไหม
ซ
car
ี
car รถยนต์ car เป็นไหมคะ
คาไม่เป็น
เอาเอาอีกแล้ว Take
เทคอีกแล้ว
ค่ะ Take ยัง
ยัง
เอาเมื่อไหร่จะ take
สระเออยู่
สระเอทอทหาร
สระเออยู่
เสร็จยัง
ยัง
เอา
สระเออยู่
ให้ไวให้ไว
สระทอทหารอยู่โอเคเสร็จแล้ว
อะ
อะโออะแล้ว
ค่ะ ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ต
รอเรือ
รอเรือ
ไม้แต่คู
ไม่ตะคูเลขเจ็ด
เลขแปดไม่ใช่เหรอ ออ่าง
ออ่าง
กอไก่
กอไก่
สระเอ
สระเอ
กอไก่
กอไก่
เลขแปดข้างบน
เลขแปด
ตอเต่า
ต่อเต่า
นั่นแหละอ่านว่าล็อกเก็ต ทู
เดี๋ยว
ทูบรรทัดเดียวกัน
ปูไงอ่ะ
ทอทหาร
ทอทหาร
สระอู
สระอู
เดอะ
เดอะ
สระเอ
สระเอ
ดอเด็ก
ติดกันปะ
ห่างกันหน่อยนึงอะลูกบรรทัดเดียวกัน
อะสระเอ
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ออ่าง
ออ่าง
สระอะ
สระอะ
มูล
อยู่ข้างบน
สระอาจะไปอยู่ข้างบนได้ไงล่ะสระอาไม่เคยขึ้นข้างบนข้างบนเขาเรียกไม่หันอากาศ มอมูลมอมะ
มอมา บรรทัดเดียวปะ
บรรทัดเดียวกันค่ะ
มอมา
สระอู
มอมาสระอู
นอหนู
นอหนู
ค่ะ
แล้วไง
บรรทัดใหม่
กี่บรรทัดเนี่ย
อีกบรรทัดอีกบรรอีกสองบรรทัดค่ะ บัตร
บัตรเหรอ
บออะดอบัตร บออะทอบัตบัตที่แปลว่าแต่
บัสรถยนต์
ไม่ใช่ but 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 ที่แปลว่าแต่
บัส
B U T but บอยไม้
บอใบไม้
ไม่หันอากาศ
สะอาด
ไม่หันอากาศ
สะอาด สะอาด
ไม่หันอากาศ
สะอาด
ดอเด็ก
ดอเด็ก
B
บี
บอยไม้สระเอีย
บอใบไม้สระอี
ชัว
ตัว
ชอช้างสระอัว
สอสาง เป็นปะ
ไม่ก็เว้นธรรมดาละค่ะ ชัวชอช้างสระอัว ได้ยัง ทู ทอทหารสระอู
เว้นปะ
เว้นค่ะ คำ
ถูอยู่เลย
เอาเร็วๆสิช้า ช้าก็โดน
โอ๊ย ถูแล้ว
เร็วๆ
ถูแล้ว
คำ
คำไงอ่ะ
คอควายไม่หันอากาศมอม้า
คอควาย คอควาย สะอาด
ไม่หันอากาศ
สะอาดไม่เขียนสะอาดไม่สวยเลย
เออมันเปลี่ยนรูปขึ้นข้างบน ได้ยัง
ยังเขียนสะอาดอยู่
โอ้ย
สะอาดแล้ว
มอม้า
มอม้า
แบก สระแอบอยไม้ คอควาย
สะเอบอใบไม้ คอควาย
ซูน
ชูนไงอ่ะ
ซอโซ่สระอูนอหนู
เว้นปะ
เว้นค่า พูดไม่เพราะเลย
ซูน
เว้นค่า
ซูน
จบค่ะ
เอาเซโซ่อะไรไง
ซอโซ่สระอู
เซโซ่เซอู
นอหนู
นอหนู
ค่ะ
อีกกี่บรรทัด
แค่นั้นละหมดแล้วค่ะ
เซอูนอซูน
เขียนชื่อตัวเองหมาเก้า
ง่ายไม่ต้อง
<laughs>
โอเคไหนเราต้อง